หลุดหลุดหลุดวัวหลุด ไปคอกเร็วคอก
ไม้ต้อนมา
ไป
ไปคอก
คอก
เป็นวัวเชื่องตาย เสียมา เสีย ไอ้เนื้อ
นี่ครับ แม่วัวสองแม่ลูก ลูกและแม่ไปไปไปอย่ามาอย่าหันมา
ตัวนี้ไม่ชนตัวนี้ชนตัวนี้ห่วงลูกมาก
ไปคอกเร็ว ไปไป ไปตัวเล็ก
ไล่ลูกมันมา
แน่
ไล่ลูกมันมา
ออกแต่เช้าเลยนะพวกมึงนี่ ไปคอกเร็ว
เอาไปคอกนู้นดีกว่าเดี๋ยวทำคอกนี้ก่อน ตอนลูกมันมาอย่างเดียวมาหมดอ่ะ
ไปไปไปคอกเร็วคอก
วางอีกตัวที่มัดเชือกอย่างชนนะ ให้ลูกต้อนลูกมา
ไป นี่ไอ้ชัตเตอร์ ปีนี้โต ขึ้นมากเลย ไปไปไปคอกเร็ว มันหลบอะไรอยู่นี่ไปคอก แถอีกแถอีกคอกไปเร็ว ไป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 คอกคอก แถอีกไปคอกเร็ว ไปไป
เดี๋ยวลูกมันน่ะขังได้ ปล่อยลูกมันไง
ไป คือ ไป ไปไปไปคอกไปเร็ว ไป ไอตัวเล็ก อาโนนแถไปโน่นอีกแล้วไปคอกเร็ว ไปโน่นแล้วตะเลิด ไปคอกเร็ว
เดี๋ยวโดนตีเขาคอก ตอนที่นู่นนะ ตอนเขาคอกเลย เอาคอก
ไปเข้าคอกเร็วคอก
นั่นไม่ชน
ไม่ชนแล้วมันจะวิ่งหนี ไป
เดินเอาไปบีบมาบีบมา
ไป
บีบมาไป
ไปคอกเร็ว
ยัง บีบมาบีบมา
ไปคอก
เอาไปบีบเลย ไป
ไปคอก
ไป ไป
ไป เรียบร้อย
เอาเชือกจะติดนี่อีก ไอ้โชกุนเข้าไป ไป ไป
ไป
ขังแม่งไว้นี่เลย โดนตีนมั้ง เดี๋ยว
น่น
โดน
สู้ สู้เลยนอน
ห่วงลูกจริงๆมันเชื่องมากตัวเนี้ย
ตรงนี้มันยังติดอยู่เชือกนี่
เอาไม้สอดไว้นู่นก่อน สอดกันก่อน ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วไม่ตีแล้ว รู้เปล่าเชือกออก ตีแล้ว รู้ ห่วงลูกมัน อย่าออกมามึง เชี่ย มึงสองตัวกูขังแล้วกูไม่ปล่อยแล้ว